แหมหอนยาวเหมือนกันนะรถโจโจ้นี่ ผมอยู่ตรงนี้ครับ ทางหนืดๆเลยตรงนี้ รอชมครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม นี่ดูครับก็ยังกรีดยางอยู่นะครับนี่ วันนี้เต็มกะลาแล้วเด้นี่ ตอนนี้เท่าไหร่ครับเขาขายกันยังไงยางขึ้นราคาหรือยังครับ สมัยแต่ก่อนยาง แพงๆนี่ วิ่งลำบากนะครับในป่ายางเนี่ยต้องวิ่งระวังมากครับ เพราะว่าน้ำยาง <laughs> ถ้าเป็นแผลไอ้ต้นยางถ้าเป็นแผลเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหโดนเจ้าของ เรียกเงินเลยนะครับสมัยแต่ก่อน แม้แต่กิ่งมันยังไม่ให้หักเลยนะครับสมัยแต่ก่อนนะครับ อันตรายมากครับสมัยนี้ครับ ไม่เป็นไรครับตัดได้ตัด รถเปล่าวิ่งฝั่งโน้นครับ โอ้เสียงแหนบ วิ่งดินโซนนี้กระบะต้องต่ำๆนะครับกระบะสูงนี่ มองดินไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่สวย โซนนี้เขาดูดินจากกระบะนะครับ หลายคนว่าทำไม ต้องกระบะต่ำๆครับเหตุผลคือคนซื้อดินเขามองดินจากกระบะครับ ยิ่งสูงจากกระบะเท่าไหร่ก็เยอะครับ จริงๆก็ใส่มาพอๆกันเลยครับ มาแล้วครับโจโจ้ โอ้ยตะลุมเลย กก BG Turbo ครับ ถ้ารถแรงๆตรงนี้ต้องเกียร์2นะ แต่ดูโจโจ้น่าจะสับเกียร์1ครับตรงนี้ โอ้ยรถอะไรไม่มีควันเลยนะ เปิดปั๊มหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีควันเลย นี่ครับคันเดียวครับไม่มีเทอร์โบ จอดไหมโอ้ จอดเหมือนกันครับ สมัยผมขับน้องมะนาวนะทางประมาณนี้ผมเกียร์2เลยครับ ไม่ได้คุยครับไม่ได้โม้ครับ <laughs> ไม่ได้โม้ กำลังดังเลยครับไม่ได้โม้นี่ มาแล้วแมมมอส ตามที่ใช้งานมานะเจ้านมเย็นเนี่ยก็ถือว่าทนนะครับ ไม่ค่อยได้ซ่อมอะไรนะ ก็มีตอนนั้น ใหม่ๆก็ ซ่อมแค่พวกไดชาร์จ นะครับ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ไปแล้วรอบหนึ่ง อะไรอีก แค่นั้นนะ อะไรอีกวะ มา เสียแจ็ค คันนี้จะจอดเกียร์หนึ่งไหมผมว่าน่าจะไม่จอดนะผมว่าน่าจะเกียร์สองเลยครับ นี่ครับนี่เกียร์สองนะครับนี่ครับ โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้แรงเหลือๆครับ ตอนนี้หลุมก็เริ่มลึกแล้วนี่ครับเริ่มจะติดกระโปรงแล้วนะ มาแล้วครับพี่นนท์ เกียร์สองจะไหวไหมตรงนี้นะ มาจ้าดู คันนี้เกียร์สองน่าจะสบายๆนะ นี่รถไม่มีบังฝุ่นก็ฝุ่นเหมือนเดิมครับ แต่ดีหน่อยที่ว่ามันไม่ไปอุดหม้อน้ำแค่นั้นแหละ แต่ถ้ารถมีบังฝุ่นก็คือต้องขยันปาหม้อน้ำ สอง โอ้ยจอดสับหนึ่งไว้ จอกแท้โอ้ปีนร่องครับแม่นี่ปีนร่องเลย นี่ โอ้ เป๋เลยเป๋เลย ไม่ไปไปก่อนเฮ้ย
ไปเทแม่ไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป เกียร์สองก็ได้หรอเมื่อกี้น่ะอุ้ยตั้ง210แม่ นี่ตัวแรงสายหมกคันนี้ เนี่ยรถประมาณนี้วิ่งดินคล่องมัน พอดีพอดีเข้าซอยง่าย รถตอนเดียว เดี๋ยวให้แม่มด ตรงนี้เกียร์สองเลยนะ ไงกรุ๊ป สองเลยลูกเป๊ะ เกียร์สอง โอ้ปีนอีกโอ้ยนี่ โอ้ สบายสบายเลยครับนี่ปีนร่องให้ชมเลยเกียร์2มาดูคิวพี่นนท์ครับ ของมันเร็วครับ 8E แต่เปลี่ยนโบแล้วนะเป็นโบTF08 นะครับ โบเก่าเป็นโบไฟฟ้าครับ 2ไหม โอ้จอดสับหนึ่งครับ ปีนเหมือนกันครับ ทำไมไม่มีควันเลย ปกติมีควันนี่หรือว่า รอบมันไม่ได้ครับควันไม่ออก ไม่มีควันเลยครับ เอาละครับคันสุดท้ายครับ เสียโน่ครับนี่ใครอยากติดเทอร์โบครับมาติดกับเสียโน่เลยนะ ไม่รู้ค่าแรงเท่าไหร่ครับ อยากแรง ต้องเกาะเทอร์โบครับ แรงแน่ๆ รถใครเฟืองเร็วครับเกาะโบไปเลยจบ เฟืองเร็วได้เปรียบครับเอาไว้ล่อง ชนรอบกันพอดีเลย3 3คันนี้แรง3 3 สามเลยครับ สบายๆ ครับ เจอกันใหม่ครับผม แต่เกียร์ 3 ก็ถนนอาจจะพังนะครับ <laughs> นี่ โอ้ ดอกยางรถผมนี่ จะใกล้หมดแล้ว ปีใหม่น่าจะได้เปลี่ยนยางครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ